เจครับรู้วิธีเข้าไปในวอลยังครับผม
รู้แล้วครับ
โอเคครับทุกคนกลับกดเข้าได้เลย
เอาละครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าวอลกันแล้วครับกิลวอลนั่นเองนะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กับกิลอัสโรแกนนั่นเองนะฮะ
อยู่ใกล้ๆค่ายหมดครับหัวแดงเคลียร์พื้นที่เลย
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับกิลสโลแกนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะโอ้โหโอ้โหต้องบอกว่า นี่เดี๋ยวขี่ก่อนขี่ตะเกียบก่อนขี่ตะเกียบก่อนได้ไหมไม่ได้นะฮะ
ที่ผมมารวมตรงผมเลยนะครับ ทุกคนครับเราจะดูหัวตี้เป็นหลักนะ ตี้ของ P ครับจะมีตัวชื่อ MP นะครับ
อ๋อแล้ว
ดู MP เป็นหลักครับว่าวิ่งไปไหนให้ตามคนนั้นไปถ้าไม่รู้ว่าดูตรงไหนให้กดตัว M ตัว M ดูแล้วเป็นสีเขียว
นะครับตอนนี้ก็กำลังมีผู้ให้ข้อมูลอยู่นะฮะว่าเราควรจะทำอะไรยังไงนะฮะ ไปเว้ยไปเว้ยเดี๋ยวลงก่อน
ต้นและก้านี่ กด M ดูครับถ้าหาตี้ตัวเองไม่เจอจะเห็นจุดเขียวๆอยู่รวมอยู่ตรงไหนก็วิ่งตามไปตรงนั้น
โอเค
ครับผม
buff ให้ผมหน่อยนะ <laughs> buff ผมมันเบา
ได้ครับเดี๋ยวผม buff ให้
ของครับ
นี่นะฮะคุณฟ้าใสนะฮะ
buff กันให้พร้อมเลยนะครับทุกตี้รวมตัวกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็ buff ไว้
อ๋อนี่นะครับ
โชว์โหดโชว์โหดแต่รอบแต่วันเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเข้ามานี่รู้สึกได้เลยว่า
แน่นอนครับ
โชว์เกรียน
ค่อนข้างกระตุก <laughs> รู้สึกได้เลยฮะว่าค่อนข้างกระตุกฮะ
เราเปลี่ยนไปแล้วพวกเรา เพื่อนๆเราเยอะขึ้นสบายขึ้นมาแต่ก่อนละ
เวลา เอาละครับพอเวลามีคนหลงเข้ามาฮะบอกได้เลยว่าโดนแน่นอนฮะ
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่ากี่ตีนฮะโอ้โห ทีมนี้กิลด์นี้เข้ามาเป็นแบบโอ้โหเป็นมาแบบครบทีมจริงๆฮะ เอาละครับชนทีคนละเชลคนละที
ทุกคนครับวิ่งไปที่ทางเข้าเสาเต่าเลยครับตามกันมาเลย
ทางเข้าเสาเก่าครับไปฮะตามไปเลยฮะ
ใครไม่รู้ว่าวิ่งตรงไหนกดตัว M ดูนะครับมันจะมีเต่าสีม่วงอยู่ครับ
เอาละครับขี่ตะเกียบไปแล้ว
อยู่บนสุดเลยวิ่งไปตรงนั้นเลยครับ
เต่าสีม่วง
ใช่ครับ
ข้างบนเลย
เราจะวิ่งไปแค่ทางหน้าทางเข้าก่อนครับรวมตัวกันก่อนเรายังไม่ต้องเข้าไปที่เสา
โอเค ไปฮะ เราทำตามเขาที่เขาบอกเลยฮะเรามาดูบรรยากาศการวอลของกิลกันนะฮะ เฮ้ยใครเนี่ยอ๋อไม่มีอะไรมากตอนนี้เขาจะยังไม่บวกกันนะฮะเขากำลังไป
เองเป็นไงมั่งคิวเพลงทางนู้นอ่ะ ไปปะ buff ให้พร้อมนะ buff ก่อนนะ buff รอก่อน buff รอ buff ให้พร้อม เจอโจทย์พอดีเลยกินอยู่ไหนวะแวบๆนะ ไหนๆก็ให้เขาได้ถ่ายเลยแล้วเนี่ยเอาโซเลียวก่อนเนี่ย จัดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน
บวกกันแล้วฮะจังหวะนี้ฮะนะครับผม
ค่อยๆดันขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ
รู้สึกว่าจะส่วนตัวฮะจะมีส่วนตัวกันเลยฮะส่วนตัวล้วนๆฮะเอาละครับตอนนี้กำลังบวกกันแล้วฮะเพื่อที่จะไปตีเสานะฮะ
เนี่ย เมโลดงเมโลดี้ข้ามหมดเลยครับใครหัวแดงข้ามหมดเลยดันขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เอาละครับยังไงฮะ โอ้โหเอฟเฟกต์ skill ที่ต้องบอกว่าอลังการจริงๆฮะเกมนี้
กินนะกิน
เอาเว้ย
ดันขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
ใส่กันนี่นัวเลยฮะ ตอนนี้บวกกันไม่ต่ำกว่า 30-40 คนได้ฮะ
ตามมาเลยตามมาเลยดันตามมาเลยครับ
ต้องบอกว่าถ้าคอมไม่แรงนี่จะกระตุกนะฮะผมมั่นใจว่าคอมผมนี่ค่อนข้างแรงนะฮะ
ตามมาเรื่อยๆเลย
ยังกระตุกเลยฮะเพราะว่าคนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะจริงๆฮะแล้วตอนนี้การมาตีเสา
เข้าไปชนเสาเลยครับ
ตอนนี้มีการบวกเสากันแล้วฮะ
โอ้บอสเจ็บมาก
ซึ่งมีบอสคอยเฝ้าอยู่นะฮะโอ้โหบอสนี่น่ากลัวจริง
ตีเสาเลยครับ ให้ ทีมงานเขาได้ถ่ายทำวิดีโอสักนิดเราจะได้หล่อๆนิดนึง
ๆโอ้โห ต้องบอกว่า
ใครแหลกนะครับกดตัว U ขึ้นมาที่มันเขียนว่าซ่อนผู้เล่นนะครับ
ซ่อนผู้เล่น
กดตรงนั้นเลยก็ได้มันจะไม่แหลกครับผม
นะครับกดก่อนนะฮะซ่อนผู้เล่นอยู่ไหนเอ่ย ซ่อนผู้เล่น กดยังไง อ๋อกดตรงนี้เลย
ไปเรื่อยยาวๆเลยครับ ถ้าตายไม่เป็นไรครับถ้าอยู่ในวอลตายเราจะไม่ต้องเสียซ่อมอาวุธครับผมอาวุธจะไม่แตกตายก็จะไม่มีผลอะไร
แล้วตอนนี้กิลสโลแกนฮะ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนฮะกำลังทำหน้าที่กันอย่างได้ดีจริงๆฮะดูครับ แล้วตอนนี้ครับเอาแล้วการตีเสานี่ช่วยอะไรล่ะครับผม
การตีเสานี่คือถ้า ตีเสาเราจะได้เสาเนี่ยเป็นของเราครับผมถ้าเราตีแตกครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะเสานี้เป็นของเรา
ใช่มันจะมีชื่อขึ้นนะครับ ว่าเสานี้เป็นของเราเป็นอย่างเงี้ย
มีชื่อขึ้น เท่เลยนะครับ เอาละฮะแล้วตอนนี้เสานี่ไปเท่าไหร่แล้วไป 62% แล้วฮะ เอาละฮะบวกกันลืมล่ำลืมล่ำฮะ กิลสโลแกนนี่ค่อนข้างที่จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะมากกว่ากิลอื่นๆนะครับสังเกตได้เลยฮะ เดี๋ยวมีตัวหลังมีตัวมาหลอยผมมาตัวมาหลอยผมช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
บอส บอส บอสบอส
กลัวกลัวนะครับเอาละฮะโดนยิงโดนสอยจังหวะนี้ ต้องตายแล้วแหละโดนยิงแบบนี้โอ้
บอสพูดไม่ได้ยินอ่ะบอส
ว่าไงว่าไง
โห ตายฮะ
เก็บโซเลียวหน่อยพี่ไปยืนหลบอยู่แถว
รู้สึกว่าบอสจะวิ่งออกมานะฮะ
ต้นหินต้นเสาเต็มไปหมดเลย
ไอเก็บ
ต้องบอกเลยครับว่าทำงานกันเป็นทีมดีพอสมควรฮะสำหรับกิลสโลแกน นะครับตอนนี้เลือดไปไงแล้วเลือดเสา
ใครที่อยู่หลังๆตรงทางเข้ามองหน่อยนะครับบางทีกิวอื่นเข้ามาบอกทีนะ
40% แล้วฮะ นี่ครับคือเป็น
บางทีจังหวะผมอยู่ใกล้เสาผมมองไม่เห็นเลย
เขาเรียกว่าการทำงานกันเป็นทีมจริงๆฮะเขาคอยบอกกันตลอดเลยนะครับ
ตรงไหนบาสโซเลียวอ่ะ
เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ไปดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ นี่ครับ มีการดักทางกัน
ทางเข้าเต่าเหรอ
ดูครับดูครับดูการทำงานของพวกเขานะฮะการทำงานเป็นทีมดีจริงๆเลยนะครับ เรามาดูว่าชื่อใครจะได้ขึ้นที่เสานี้นะครับ เอาละครับบรรยากาศตอนนี้ skill รวมกันตีเสากันรัวๆนะฮะแล้วคนนี้ครับท่าทางจะรอ
บอสบอส บอส
last shot เสา
เออ
บอสเอาตี้บอสไปเลยไปฆ่าโซเลียข้างหน้าทางเข้าเลยเนี่ยเต็มเลย
แน่ๆฮะ
มาครับตีโบ๊ทมาเลยค่าโซเลียวครับมา
ไปเลยครับตีบอสไปเลย
ไปแล้วครับเหมือนจะ
เหลือ
ครับครับครับ
ว่า
ที่เหลือตีเสารอ
เออตีอยู่ตรงนี้สองสามตัวโซเรียวอ่ะ
เหมือนกับว่าพวกเขาจะวางแผนกันไปดักนะฮะ
อยู่เต็มเลยข้างหน้าฆ่าให้หมด
ก็คือเข้ามานี่มีหลาย
เจตามตี้ไปได้เลยครับได้ถ่ายทำแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้ตี้ไปไหนแล้วไปนู่นแล้วฮะผมตามไปก่อนนะฮะ
บู๊กันกระจาย
โอ้โหโบ๊ทไปไหนอะแพทไปไหน
เอาละฮะแล้วตอนนี้เราจะไปดู
ไปนายพา
แตกมากครับ
นี่ฮะ
ปางอะไรเคลียร์เลย
มาแล้วครับผมโหโซเรียวมาเพียบเลยนะฮะ
โซเลียว ลุมโบทแล้ว
โซเรียวมากันเพียบเลยครับผมตอนนี้นะฮะสโลแกนมาปะทะกันตรง
ทำไม่ได้ถอยไปตั้งหลักหน้าทางเข้าอ่ะนะ
จุดขึ้นนะฮะ
มุมเพจเอาไหมมุม
โซเลียวด้าน
มาปะทะ
เพจอะ
ซ้ายเต่า
กันที่จุดขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้
โซเลียวทาง
เร็วขึ้นมาแล้ว
ผมก็
ซ้ายเต่า
โตเร็วขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้โซเรียวจะขึ้นไปแล้วนะฮะโซเรียวจะขึ้นไปแล้วตอนนี้เหมือนผมจะโดน
วิ่งมารอตรงเสาเลยรอรับโซเรียวเลย
เลือดผมลด เอาละฮะมารอรับโซเรียวกันแล้วฮะตอนนี้โซเรียวกำลังจะบุกขึ้นมานะครับผม
เก็บ พวกสายหอกเก็บ skill ไว้นะครับเก็บ skill ไว้รอ3 นาทีค่อยดูดทีเดียวเดี๋ยวผมสั่งดูดแล้วค่อยดูด
นี่ครับเป็นการวางแผนของเขาครับนะ
พี่แป๊ะพวกมูลเพจเอาไหม
ฆ่าให้หมดครับฆ่าให้หมดใครที่มาตีเสาเราฆ่าให้หมดเลย
ฆ่าให้หมดฮะยังไงฮะ
เขารวมตัวกันลุมกิวเราแล้วตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้เหมือนว่ากิลสโลแกนจะถูกลุมแล้วฮะ เอาละครับมาดูกันว่ากิลสโลแกนจะทำได้ดีแค่ไหนฮะแล้วตอนนี้ครับโซเดียน
สายหอกเตรียม standby ไว้นะครับอยู่ใกล้เสาไว้
ถูกก็จะโดนลุมฮะแล้วเรียบร้อยฮะตายครับผม โอ้โห ยังไงครับตอนนี้ครับเหมือนจะมารอดักตรงทางขึ้นนะฮะ โอ้โหแล้วทีมฝั่งนู้นครับโอ้โห มายืนกองกันเยอะมากๆเลยฮะตรงนู้นนะโอ้โหแล้วมาแล้วครับ
สายหอก
ขี่พระจันทร์มาแล้ว
ดูไว้ทีนะครับว่าเขาเข้าตรงไหนเยอะแล้วอย่าพอเข้าตรงไหนเยอะ3 นาทีอ่ะพอผมบอกดูดแล้วค่อยดูด
โอ้โหแล้วข้างหน้านี่บวกกันรุนแรงมากๆฮะ
ไอ้เลือดเหลือ 3% อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยดูด
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ได้เขาไม่ได้ตีเสานะ
โอ้โหเป็นบรรยากาศ Guild Wars ที่แบบ
เตรียมตัวไว้
เห็นแล้วแบบ แบบ มาเล่นกันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่สนุกเลยฮะ
ด้านซ้ายเต่าโซเลียวตึมเลย
โอเคครับ
แล้วตอนนี้ครับเป็นไงบ้างฮะข้างบนฮะ
ตัวนะครับสายหอกดูไว้นะครับว่าเขาอยู่ทางไหนไปยืนทางนั้นไว้
ยังไงฮะ โหมีคนขับมอเตอร์ไซค์ด้วยฮะโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์ในวอลฮะแว้นเลยแว้นเลยนะฮะ แล้วตอนนี้ฮะเรื่องมาตีเสากันตีเสาเหลือเพียง 2%
หอกเก็บ skill ดูดไว้นะอย่าเพิ่งใช้นะ
ดูเลยครับดูเลยครับดูเลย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 
นะครับ เอาละฮะดูดมีการมาลัดช็อตป้อมหรือเปล่า
ดูเลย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 ดูแล้วตีเสา
มีการมาลัดช็อตป้อมหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยฮะป้อมแตกหรือเปล่า
สะบัดได้สะบัด โอเคได้บ้านละหนึ่งหลัง
โอเครู้สึกว่าทีมเขาจะได้บ้านแล้วนะฮะหนึ่งหลังโอ้โหแล้วตอนนี้ฮะบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยฮะโอ้โห
ตายหมดครับ ตายหมดเลย เปิดศึกเลย ในวอลเนี่ยเราได้เต็มที่
สุดยอดสุดยอด นี่ฮะดูครับ
โหผมตายแล้ว
เหนื่อยหน่อยมันรวมมันลุมเรา
ตอนนี้
เหนื่อยหน่อยครับทุกคนเหนื่อยหน่อยแต่มันแน่เพราะว่า 3 กิวลุมเรากิวเดียว
รู้สึกว่าสโลแกนจะได้บ้านมาแล้วนะฮะ3กิลลุมสโลแกนกิลเดียวนะฮะ สโลแกนตอนนี้นะฮะเหมือนเป็นที่ต้องการ
มาหน้าผมไม่มีเลย
นี่สินะอิ่มเลย
ของทุกกิลเลยนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องบอกว่า บวกกันมันจริงๆฮะ
โบสสวิต
เอาละครับดูกันเต็มๆฮะดูกันเต็มๆฮะ
เพลง
ฮะฮะว่าไง
บอกโรนินอย่าวิ่งมางี้มันโดน skill
โอ้ ผู้หญิงก็เล่นผู้หญิงก็เล่นนะเกมนี้กิลนี้ก็มี
เดี๋ยวโรนินจะโดน skill เพราะว่าตอนนี้ฆ่าพวก
อ่าโอเคโอเค
ผู้หญิงเล่นเหมือนกัน
วิ่งถ้าเวลาตีเสาอะไรเงี้ยให้วิ่งอ้อมไปคนละฝั่งกันนะจะได้ไม่โดน skill กันเอง
ตอนนี้นี่บวกกันบึ้มบั้มเลยฮะบวกกันบึ้มบั้มเลย
สวิตหนีไปแล้ว
ให้บอกว่าอยากเข้าใกล้สโลแกนนะ
เวลาตีเสาอยู่คนละฝั่งได้เลยไม่โดน
โอ้โห
skill กันเองไง
บอกเลยอยากเข้า
ใช่
เอาละครับแล้วตอนนี้ฮะมีการบวกกันโอ้โหต้องบอกว่า
เราจับมือกันเราก็ต้องแนวนี้เดี๋ยวตีโดนกันเอง
เอฟเฟกต์นี่กระจุยกระจายเลยฮะ
เป็นห่วงโรนินนะรู้ไหม
จ้าไม่เป็นไรเพลงยังเข้าเกมไม่ได้ไง
นี่มีการบอกเป็นห่วงกันในกิลนะฮะแหม
งานเข้าเลย งามไส้เลยทีนี้
อีกสักหน่อยก็สารภาพรักกันแล้วนะฮะ เอาละครับแล้วตอนนี้ ยังไงฮะหัวแดงๆนี่ Absolute ถูกลุมอยู่ฮะตัวเดียวไม่น่าจะรอดนะสำหรับกิล Absolute
โซเดียสโซเดียส
โซเดียสก็มาครับโซเดียสมายืนอยู่กลางวงแบบนี้โซเดียสไม่น่าจะรอดนะ
ตีเอาสนุกก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ยังเวลายังต้นๆอยู่ไม่มีใครตีเสาเลย
โอ้โห เวลายังต้นๆนะสังเกตได้ว่า Not Sapira นะครับเสานะฮะสโลแกนได้มาแล้วครับเสาหนึ่งฮะ
บล็อกให้หน่อย
โอ้โห สโลแกนนี่ต้องบอกว่าเป็นกิลที่ทำการกันเป็นทีมดีจริงๆครับ แน่นอนจริงๆฮะ เอาละครับมาดูต่อฮะ
แล้วเสาแรกที่ใครได้ไปที่เราตีเนี่ย
เราได้ครับเราได้สโลแกนได้
สโลแกนได้ครับแหม
จะมีชื่อขึ้นบอกครับกดตรงขวามือที่มีนับเวลาถอยหลังอยู่ครับ
ขึ้นชื่อกันเลยทีเดียวนะฮะ
ตรงใกล้ๆแผนที่ แล้วเรากดติ๊กขึ้นมาปุ๊บมันจะบอกอยู่ ว่าตรงนี้เป็นชื่อสโลแกน
นี่ไงครับกิลที่ครอบครองอยู่ในปัจจุบันฮะสโลแกนครอบครองอยู่ฮะ
ขอบคุณครับ
ใครอยากมีใครมีความแค้นใครในวอลฆ่าเต็มที่เลย
เต็มที
ใครแค้นอะใคร่บวกเต็ม
ไอ้พา
โบท
ที่
ลิลลี่
รู้สึกวันนี้เราจะเยอะกว่าโซเรียวนะ
บวกเต็มที่
มีไหนอะพาลิลลี่นี่พี่โกพา
มาตรงโบทเลยโบท
รู้สึกว่าสโลแกน
ลิลลี่เนี่ย
ป้าซื้อไมค์มาแล้วเหรอ
วันนี้นี่เขามาเยอะจริงๆฮะบวกกันยับเลย
ผมมาเล่นร้านเกมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเล็กไม่มีตี้เล็กไม่มีตี้เหรอ
เราก็มาฟังครับวิธีการวางแผนอะไรของเขานะฮะ
ตี้ผมว่างหนึ่งนะ
รับเล็กเข้ามาทีครับ
ตอนนี้เหมือนเสา
เฮ้ยเบิร์ดแม็กซิคูเบิร์ดโจทย์มึงอะแม็กซิคูเนี่ย
มีการบอกเจอ
คนที่ชื่อไอรอน
นอนไปแล้ว
โจทย์กัน มีการบอกเจอโจทย์กันก็ตีกันในนี้เลยฮะใครมีความแค้นใครมีความแค้นอะไรใส่กันตรงนี้เลยนะฮะไม่ต้องไปพิมพ์ด่ากันใน
ครับคนนั้นเลยครับ
Facebook หรือว่า Instagram เอ้ย Instagram มาไงวะโอเค <laughs> นะครับ
เฮ้ยกูลากบอสมาฝาก
ใครแค้นกับใครนะฮะที่นี่เป็นที่เขาเรียกว่า เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ระบายฮะ
บอสคี30,000
แรงมาก
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะ2นาทีสุดท้าย
เพลงมันจะมาโดน skill ทำไมจะไปนู่นจิ้ว
2นาทีสุดท้ายครับตอนนี้กำลังแย่งเสาหงแดงกันอยู่นะฮะไม่ใช่อาร์เซนอลนะครับ
คนครับทุกคนมารวมที่เสากลาง
ลิเวอร์พูลนะฮะอันนี้เสาหงแดงกันเลยทีเดียวนะครับ เอาตอนนี้ทุกคนครับ
หัวเราะหัวเราะอีเมโลดี้
มาเสากลางเลย
ไปรวมกันที่
หัวเราะ
9เปอร์แล้ว
เสาตรงกลางแล้วนะฮะ
เสากลางเลยมาเสากลางเลย
ไปด้วยไปด้วยไปเสา
เสากลางเลย
ไปเลย
เสากลาง
กลาง
ไปเลย
รวมตัวไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าอย่าเข้าอย่าปะทะถอยมา
ด้วย ถอยมาก่อน
รอเวลา
เจ็ดแล้ว
รอเวลาก่อนฮะรอเวลาก่อนฮะ
รอลงตัวรอเวลาครับลงตัวรอเวลา ดูที่เสาไว้คลิกที่เสาไว้
คลิกที่เสาไว้ด้วยฮะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยครับไป last shot บอมไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
last shot ฮะไป last shot เสาฮะ
เข้าไปเลยลุยลุยลุย
ไป last shot ฮะ
สองเปอร์เตรียมดูดนะรอนะรอนะ
ดูด
ดูดครับดูดครับสายหอกดูดสายพัสะบัดเลยเอาบ้านให้ได้เอา
ยังไงได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับสโลแกนมาร้อยที่หลังไม่ได้ฮะ
สโลแกน
เป็นมูลเฟ
มูลเฟสได้
สมูลเฟสที่
เพจมูล
เป็นไร
ได้ไปนะฮะ
เพจ
กันบ้านเพลงเอาคนเพลงกลับไปกันบ้านเลยนะ เจ๊ก็กลับไปกันบ้านยื้อไว้ไม่แตกแน่นอน
อ่าฮะอ่าฮะค่ะค่ะ
กิวเรากลับครับกิวเรากลับ ไปที่เสาเราเลย
เสาเราอยู่ไหนวะลืม
กลับไปที่เสาม่วงครับ
นะฮะ
โซเรียวไม่มีบ้านแน่ทีนั้น
ไม่เป็นไรเว้ยโตเรียวนอนวัดกูก็สะใจแล้ว
โซเลียวนอนวัดก็สะใจ
กิวเดียวไว้
ไอ้นั่นมันกิวอะไรวะน่ะ
นี่มันส่วนตัวล้วนๆนะฮะคุณผู้ชม
มาใหม่อ่ะ
เขาคนก็พอมีนะกิวนั้นน่ะ กันบ้านเราเลยครับ
บ้านเราบ้านไหนวะ
บ้านเสาม่วงไงเสาเสือไอ้เนี่ยเสาม่วงอ่ะ นี่จำทางกลับบ้านไม่ถูกเลยอะบอส
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการกันบ้านนะฮะ
โหมาเต็มละมาเต็มเลย
อันนี้ก็รอหมดเวลาเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยสโลแกน
ใช่ครับรอหมดเวลาแล้วครับผม
โดนตีนหยุดบานเลยเนี่ยพี่โบ๊ทกู
ได้มาเสาหนึ่งนะฮะ
เจบอกงงเลยเขาทำอะไรกันงงไปหมดเลยใช่ไหมมันจะงงๆหน่อย วิ่งกันไปวิ่งกันมาอย่างเงี้ยวอจะเป็นประมาณเนี้ยครับผม
ไม่งงอะไรฮะ
พวกกูไปอยู่ไหนวะ
แล้วเราได้เสาเดียวนี่เรา
ตอนนี้โซเรียวตูดร้อน
โอเคแล้วใช่ปะ
ตอนนี้โซเรียวตูดร้อนละ
ปาต้ามาหาโบ๊ทหน้าทางเข้าหน่อยพี่ไนท์มาตี้โบ๊ทมาหาโบ๊ทหน้าทางเข้าหน่อย
ใช่ครับ คือเราได้บ้าน แน่นอนละ รอหมดเวลา
ลากมาเต็มเลยโบ๊ทลากมอนมาเต็มเลย
อีก 10 วิเท่านั้นฮะจะหมดเวลาฮะ แล้วใครมันมาตีเสาเนี่ยอ๋ออันนี้กำลังป้องกันเสาอันนี้เป็นเสาของเราแล้วนะฮะกิลสโลแกนนั่นเอง
เคลียร์มันเบิร์ด ดูดนั่นแหละแรมที่ต้องการ ตีโบ๊ทมาเคลียร์หน่อยครับ
อัดมันอัดมัน
ฮะแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดเวลาแล้วฮะแล้วเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยแล้ว เอาไว้
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
ได้ของรางวัลนะฮะ แล้วมีผู้หญิงฮะกิลโลนินนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นหัวหน้ากิลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
เดี๋ยวค่อยๆออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะใจเย็น
ตัวเลี้ยวอดสิ
รู้สึกว่าโซเรียวฮะ
ได้กันทุกกิวยกเว้นโซเรียว
รู้สึกว่าโซเรียวจะไม่มีบ้านอยู่ฮะ
สะใจว่ะ
สะใจด้วยมีการสะใจกันนิดนึงนะฮะ
ลืมกดออกทำไมวะเนี่ย วิ่งเว้ย
ออกมาแล้วรีบวิ่งหนีไปอยู่ไกลๆนะครับ
เป็นไงบ้างครับเจพอได้ภาพสวยๆบ้างไหม
พอได้ครับพอได้ แล้วพอชนะแล้วเราได้อะไรมั้งครับผม
ได้ EXP แล้วก็เราได้คะแนนกิลไว้สำหรับแลกของ แล้วก็ได้ แต้มขยันครับแต่คนที่ได้บ้านกลางครับที่ผมบอกว่าเป็นบ้านใหญ่เห็นไหมครับมังกรสีเหลืองคนนั้นเขาก็จะได้ของจะได้เหมือนแบบของทำของม่วงครับเป็นขนนกสีฟ้า
อ่าฮะ
นะครับแต่รู้สึกว่า ทำไมมันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ครับมันไม่ขึ้นว่าคนได้
อ๋อครับ
ใช่
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
เอาถ่ายรูปสักนิดไหมครับอยากหล่อขึ้นหน้าปกเลย
ค่ะ อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะจะถ่ายรูปตรงไหนคะบอกเพลงค่ะ
อะไรอะไรเพลงอะไรเกี่ยวอะไร
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ครับไม่ต้องถ่ายก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ครับผมครับ